8 นาฬิกาเศษ แสงอาทิตย์ร้อนแรงขึ้นตามลำดับเสือใบเสือดำและมาเรียนั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งขณะที่กำลังปรึกษาหารือกันเรื่องที่จะช่วยตนเองให้รอดพ้นจากการจับกุมของเจ้าพนักงานกองปราบพิเศษเสียงจอกแจกจอแจของบริวารเชิ้ตดำก็ดังขึ้น พี่ใบ นางเสือดาวอุทานขึ้นแล้วชี้มือไปที่ชายป่าข้างหน้า นายตำรวจนั่น สองเสือมองตามสายตาหล่อนทันทีแล้วทุกคนก็พากันลุกขึ้น จอมโจรเชิ้ตดำยกกล้องส่องทางไกลที่คล้องคอขึ้นส่องไปยังร่างนายตำรวจผู้กำลังเดินผ่านทุ่งหญ้าบริเวณที่ราบสูงตรงมายังแนวต้านทานพวกโจรเชิ้ตดำเสือใบขมวดคิ้วย่นเขาเห็นร้อยตำรวจโทมนตรีอัศวินแห่งกองปราบพิเศษได้ถนัดแต่เขาไม่ได้บอกให้เสือดำทราบเพียงแต่ปลดสายกล้องที่คล้องคอแล้วส่งให้เจ้าพ่อกาญจนบุรีน้องชายลองมองดูสิ ละพินยกกล้องขึ้นส่องทันทีพอแลเห็นลูกบุญธรรมของเขาใบหน้าเสือดำก็หม่นหมองหมดความสุขร้อยตำรวจโทมนตรีเดินใกล้เข้ามาทุกขณะเขาแต่งเครื่องแบบนายตำรวจอย่างครบครันแต่ไม่มีปืนกลมือและปืนพกท่าทางของมนตรีสง่าผ่าเผยสมกับที่เขาได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้บังคับการมอบให้เป็นตัวแทนของตำรวจกองปราบพิเศษเสือดำส่งกล้องให้มาเรีย แกดูแต๋วมนตรีลูกชายพี่กำลังเดินเข้ามาที่แนวเรา แล้วเขาก็หันมาทางเสือใบเจ้ามนตรีคงถูกใช้มาพบเรานะครับ จอมโจรเชิ้ตดำพยักหน้าช้าๆสายตายังคงจ้องจับไปที่ร่างอัศวินแห่งกองปราบพิเศษ ถูกแน่มนตรีมาในฐานะที่เขาเป็นผู้แทนฝ่ายตำรวจผมรู้ดีว่าไอ้หลานชายคงมาขอร้องให้เราสั่งเชิ้ตดำวางอาวุธ <laughs> เสือดำเค้นหัวเราะขึ้นดังๆไม่มีวันเสียละครับที่เราจะยอมจำนนง่ายๆพี่ใบผมไม่คิดว่าเจ้ามนตรีจะเป็นลูกผมผมคิดว่าเจ้ามนตรีคือร้อยตำรวจโทแห่งกองปราบพิเศษที่เป็นศัตรูกับเราเท่านั้น เสือใบนิ่งเฉยไม่ยอมพูดอะไรอีกเขากวาดสายตามองไปทางแนวรบของเขาเชิ้ตดำทุกคนต่างจ้องปืนหมายไปยังนายตำรวจหนุ่มจอมโจรโบกมือเป็นสัญญาณให้เลิกเตรียมยิงสักครู่หนึ่งร้อยตำรวจโทมนตรีก็เดินมาถึงเชิงเขาเสือใบหันมาทางเพื่อนร่วมชีวิตของเขาแล้วพูดยิ้มยิ้ม น้องชายลงไปกับผมเถอะละพินอย่าให้หลานชายมันขึ้นมาเห็นรังปืนพวกเราเลย ละพินสั่นศีรษะพูดออมแอมไม่เต็มเสียง พี่ใบลงไปคนเดียวเถอะครับ เสือใบรู้ดีว่าเจ้าพ่อกาญจนบุรีกำลังต่อสู้กับความรู้สึกหลายอย่างหลายประการเขายกมือตบบ่าละพินเบาๆแล้วกล่าว ไปกับผมเถอะทำใจให้เข้มแข็งละพินคุณบอกผมแล้วนี่คุณไม่คิดว่าเขาเป็นลูกคุณ เสือดำเกรงใจเสือใบจึงไม่กล้าปฏิเสธแล้วสองเสือก็พากันออกจากที่มั่นลงไปที่เชิงเขา อัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษมองดูขุนโจรทั้งสองด้วยแววตาเศร้าๆเสือใบกับเสือดำเดินเคียงคู่ตรงเข้าหาร้อยตำรวจโทมนตรีแล้วหยุดยืนเผชิญหน้ากันในระยะใกล้ชิด มนตรีขยับจะทำความเคารพพ่อและลุงเขาแต่แล้วชายหนุ่มก็ทำเช่นนั้นไม่ได้เพราะเขาเป็นนายตำรวจและสองเสือเป็นไอ้มหาโจรที่เขากำลังปราบปรามอยู่แต่อย่างไรก็ตามมนตรีก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่สุดที่เขาไม่ได้ทำความเคารพเจ้าพ่อกาญจนบุรีซึ่งเปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าของเขา พ่อ นายตำรวจหนุ่มเผลอตัวอุทานออกมาเสือดำเม้มปากแน่นก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วฝืนยิ้มให้ลูกชายเขา ประทานโทษผมไม่ใช่พ่อคุณผมคือจอมโจรเชิ้ตดำและคุณคือนายตำรวจแห่งกองปราบพิเศษ มนตรีรู้สึกตื้นตันจนแทบพูดอะไรไม่ได้ถ้าไม่นึกถึงเกียรติและวินัยเขาคงโผล่เข้ากอดเสือดำอย่างแน่นอน พ่อ พ่อจ๋าพ่อและลุงที่รักและเคารพของฉันโปรดเห็นใจฉันเถิดฉันยังเคารพรักและกตัญญูต่อพ่อเสมอรวมทั้งลุงที่เป็นเพื่อนร่วมชีวิตของพ่อฉันก็เคารพเหมือนกับเป็นลุงของฉัน เสือดำหันหลังให้ลูกบุญธรรมเขาทันทีแล้วเดินไปยืนใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเสือใบถอนหายใจเฮือกใหญ่ยกมือทั้งสองข้างจับแขนนายตำรวจ ไอ้หลานชายลุงเข้าใจแกดีในหน้าที่เราต้องเป็นศัตรูกันแต่ในส่วนตัวแกคือลูกชายสุดสวาทคนเดียวของรพินและเป็นหลานชายสุดที่รักของลุงด้วย ร้อยตำรวจโทมนตรีฝืนยิ้มอย่างยากเย็นเขามองดูเจ้าพ่อกาญจนบุรีที่ยืนหันหลังให้แล้วมนตรีก็สะท้อนถอนใจเปลี่ยนสายตามาที่เสือใบจอมโจรที่มนตรีเคารพนับถือเหมือนกับลุงเขา ลุงจ๋าพ่อเขาโกรธฉัน <laughs> เรวัตหัวเราะเปล่าเขาไม่ได้โกรธแกหรอกไอ้หลานชายแต่เขากำลังน้อยใจในเวรกรรมของเขาเขาเป็นโจรแต่ลูกเขาเป็นนายตำรวจ อัศวินแห่งกองปราบพิเศษยกมือจับแขนเสือใบพาเดินเข้าไปหาเสือดำมนตรีร้องเรียกละพิน พ่อ คุณโจรหันมาทางลูกบุญธรรมแววตาเสือดำแข็งกร้าวคุณมนตรีโปรดบอกความประสงค์ของคุณมาคุณต้องการอะไรจากเรา เมื่อได้ยินพ่อพูดกับเขาเช่นนี้พยัคฆ์ร้ายแห่งกองปราบพิเศษก็โทมนัสน้อยใจอย่างที่สุดพ่อพ่อจ๋าอย่าพูดอย่างนี้กับฉันเลยพ่อถึงแม้ฉันมาพบพ่อเป็นทางการแต่ฉันก็ยังเป็นลูกของพ่อฉันยังเคารพรักและกตัญญูต่อพ่อเสมอ ความรักและคนความแค้นและความน้อยเนื้อต่ำใจทำให้น้ำตาเสือดำไหลคลอหน่วยเขาอยากจะเกลียดมนตรีแต่เขาเกลียดไม่ลงดูเหมือนไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกนี้ที่เขาจะรักและเป็นห่วงยิ่งกว่าอัศวินแห่งกองปราบพิเศษลูกบุญธรรมของเขา แกไม่ควรมาให้พ่อเห็นแกคุณโจรพูดเสียงเครือแกลองคิดดูเถิดมนตรีหากว่าแกเป็นพ่อแกจะได้รับความขมขื่นใจสักเพียงไร พ่อพ่อจ๋าโปรดอภัยและเห็นใจฉันมนตรีพูดขัดขึ้นหน้าที่ของเราหรอกพ่อที่ทำให้เราเป็นศัตรูกัน เสือดำขบกรามแน่นก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อไปเรวัตก็เดินมายืนข้างเจ้าพ่อกาญจนบุรียกมือขวากอดคอเสือดำ จงเห็นใจมนตรีเถิดคุณอย่าไปนึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลยมนตรีไอ้หลานแก้วเป็นนายตำรวจที่ดีที่สุดแล้วคุณควรยกย่องความดีของลูกที่เคร่งครัดในหน้าที่ราชการของเขา คุณโจรน้ำตาไหลรินลงมาเป็นทางเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองดูลูกบุญธรรมแล้วโผล่เข้ากอดมนตรีภาพเหล่านี้แหละที่ทำให้สมุนเชิ้ตดำที่ประจำบนที่มันเศร้าใจไปตามๆกัน มนตรี เสือดำพูดเสียงสั่นเครือ มนตรีลูกรักของพ่อ พ่อตั้งใจจะทำจิตใจให้เข้มแข็งไม่พยายามคิดว่าเจ้าเป็นลูกของพ่อแต่แล้วความรักของพ่อที่มีต่อเจ้าก็ทำให้พ่ออ่อนแอ แล้วเขาก็กอดอัศวินแห่งกองปราบแน่นตื้นตันใจจนพูดอะไรอีกไม่ได้น้ำตาของมนตรีก็ไหลออกมาบ้างเขาจ้องมองดูหน้าเจ้าพ่อกาญจนบุรีความเคารพรักความกตัญญูยังฝังแน่นในความรู้สึกของเขา พ่อพ่อจ๋าฉันดีใจมากที่พ่อเข้าใจฉันเหมือนอย่างลุงพ่อโปรดทราบเถอะนับตั้งแต่ฉันได้รับคำสั่งให้เดินทางมากาญจนบุรีฉันไม่มีความสุขเลยเป็นห่วงพ่อและลุงอย่างที่สุดฉันอยากให้เชิ้ตดำของพ่อยิงฉันให้ตายเสร็จรู้แล้วรู้รอดไปฉันนำตำรวจบุกเชิ้ตดำยังดุเดือดเพื่อให้ฉันถูกยิงตายแต่ฉันก็ไม่ตายในที่สุดท่านผู้บังคับการก็ใช้ฉันมาพบพ่อกับลุงขุนโจรคลายมือที่สวมกอดมนตรีออกยกหลังมือขวาเช็ดน้ำตาความสง่าผ่าเผยของมนตรีที่อยู่ในเครื่องแบบร้อยตำรวจโททำให้เขาปลื้มใจมาก พ่อเข้าใจแล้วมนตรีเจ้ามีอะไรเหรอเจ้าต้องการอะไรก็พูดมาเอาละพ่อจะถือว่าเจ้าเป็นนายตำรวจกองปราบพิเศษคนหนึ่ง อัศวินแห่งกองปราบพิเศษถอนหายใจหนักเปลี่ยนสายตามาที่ใบหน้าเรวัตแล้วเขาก็ยิ้มให้จอมโจร ลุงลุงจ๊ะลุงมีนโยบายอย่างไรในการที่ลุงกับพ่อสั่งให้บริวารตั้งรับกองปราบพิเศษที่นี่ <laughs> เสือใบหัวเราะยกมือตบบ่าร้อยตำรวจโทมนตรีนโยบายเหรอเปล่าเลยหลานชายลุงกับพ่อของแกไม่มีนโยบายอะไรนอกจากต่อสู้ป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่มันต้องรักชีวิตของตนเสือใบพูดกลั้วหัวเราะแล้วเสือดำก็พูดเสริมขึ้น แกควรจะรู้ว่าเชิ้ตดำของเราไม่มีความประสงค์ทำร้ายเจ้าพนักงานผู้ที่ทำงานตามหน้าที่เลยแต่ว่าเมื่อเราจนตรอกเราก็ต้องสู้ มนตรีนิ่งฟังด้วยความสนใจ พ่อพ่อและลุงโปรดฟังฉันนะกองปราบพิเศษและตำรวจภูธรมีกำลังพลมีอาวุธมากกว่าเชิ้ตดำหลายเท่าถ้าเชิ้ตดำจะยึดภูเขาลูกนี้เป็นแนวต้านทานตำรวจก็ต้องสังหารเชิ้ตดำให้ตายหมดเราอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพอากาศด้วยเครื่องบินก็ได้นะพ่อท่านผู้บังคับการท่านเห็นว่าเชิ้ตดำต้องถูกยิงตายหมดแน่ท่านเลยใช้ให้ฉันมาหาพ่อและลุง เสือใบถามขึ้นทันทีคุณหลวงปราบท่านจะเอายังไง ท่านขอร้องให้พ่อและลุงสั่งให้สมุนเชิ้ตดำวางอาวุธท่านรับรองว่าตำรวจจะปฏิบัติการปลดอาวุธและควบคุมตัวอย่างละมุนละม่อมพ่อจ๋าฉันเป็นห่วงพ่อและลุงมากฉันขอแนะนำพ่อและลุงให้ยอมจำนนเถอะนะ คราวนี้เจ้าพ่อกาญจนบุรีเค้นหัวเราะออกมาดังๆอารมณ์เขาขุ่นมัวขึ้นทันที <laughs> มนตรีพ่อกับลุงของแกจะไม่ยอมจำนนกองปราบพิเศษเป็นอันขาดเราจะสู้จนวินาทีสุดท้ายหากเราสู้ไม่ได้พ่อกับลุงแกก็คิดกันต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรดีเราจะคิดกันเอง เสือใบก็พูดขึ้นบางกลับไปบอกท่านผู้บังคับการเถิดหลานชายเรียนท่านว่าลุงกับพ่อของแกขอฝากความเคารพอันจริงใจไปถึงท่านและเสียใจอย่างยิ่งที่ไม่อาจปฏิบัติตามคำร้องขอของท่านได้ประวัติของกองโจรเชิ้ตดำไม่เคยยอมวางอาวุธจำนวนไกลเลยไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือพวกโจรด้วยกันก็ตาม ร้อยตำรวจโทมนตรียิ้มเศร้าๆหันมองดูเสือดำพ่อจ๋าตำรวจอยู่ในฐานะได้เปรียบกองโจรเชิ้ตดำทุกประการหากเชิ้ตดำไม่ยอมวางอาวุธท่านผู้บังคับการคงสั่งให้ตำรวจเข้าบุกแล้วก็ต้องขอโทษนะพ่อเชิ้ตดำทุกคนคงไม่มีใครรอดตายแน่ เจ้าพ่อกาญจนบุรีขบกรามแน่นอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นแก่เขาทันที แกไปกลับไปแนวของแกเดี๋ยวนี้มนตรี คุณโจรพูดเสียงสั่นแกอย่ามาเขียนเสือให้วัวกลัวหน่อยเลยวะเชิ้ตดำพร้อมจะต่อสู้อย่างทรหดโน่นแกดูสิธงรบของเราโบกสะบัดท้าทายอยู่เสมอถ้าตำรวจบุกเข้ามาก็คงถูกยิงตายเกลื่อนกลาดเหมือนเมื่อคืนนี้แกกลับไปเถอะว่ามนตรีพ่อไม่ต้องการเห็นหน้าแกแล้วแกจงสังวรไว้ว่าถ้าพ่อเห็นตัวแกนำตำรวจบุกเข้ามาพ่อจะต้อนรับแกด้วยปืนกลหนักหรือลูกระเบิดมือไปบอกหลวงปราบเถิดว่าตำรวจนั่นแหละวางอาวุธซะ มนตรีหน้าสลดเสือใบยกมือขวาลงบนบ่าเพื่อร่วมชีวิตของเขา น้องชายใจเย็นเถอะนะอย่าเอาแต่โมโหโทโสพูดกับลูกรุนแรงอย่างนี้มนตรีมันจะเสียใจ อัศวินแห่งกองปราบเดินเข้ามาหยุดยืนเบื้องหน้าเสือดำในระยะใกล้ชิด พ่อจ๋าพ่อยิงฉันเถอะพ่อฉันไม่อยากอยู่เป็นคนเลยยิงฉันเลยพ่อฆ่าฉันเสียพ่อจะได้สบายใจ <laughs> รพินหัวเราะเสียงกล้าวดึงปืนพกออกจากซองปืนข้างขวา แกจะให้พ่อยิงแกเหรอมนตรีนายตำรวจหนุ่มพยักหน้าจ้าพ่อ เจ้าพ่อกาญจนบุรีนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วส่งปืนให้ลูกชายเขาแกยิงพ่อดีกว่ามนตรีพ่อรักแกเหมือนดวงใจพ่อแต่พ่อเป็นไอ้มหาโจรแกเป็นนายตำรวจแกกับพ่อเป็นปรปักษ์ต่อกัน เสือใบเดินเข้ามาแย่งปืนพกในมือเสือดำแล้วสอดไว้ในซองปืนตามเดิมก่อนที่เขาจะพูดกับร้อยตำรวจโทมนตรี ไอ้หลานชายพ่อแกมีอารมณ์หงุดหงิดเช่นนี้เพราะเขาเห็นหน้าแกนั่นเองกลับไปแนวของแกเถิดหลานอย่าพยายามพูดให้เชิ้ตดำวางอาวุธเลยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะหากว่าแกนำตำรวจเข้าบุกเชิ้ตดำก็ระวังตัวให้มากนะหลานชายลุงกับพ่อไม่ต้องการฆ่าแกหรอกแต่กระสุนปืนกลหนักมันไม่ไว้หน้าใครและเลือกยิงเป็นคนๆไม่ได้ อัศวินแห่งกองปราบพิเศษยกมือบีบแขนเสือใบแน่นแต่สายตามองดูพ่อเขา พ่อ รพินหันหลังให้เดินกลับไปบนที่มั่นใครเล่าจะรู้ว่าเสือดำกำลังโทมนัสใจแสนสาหัสเสือใบยกมือตบหลังนายตำรวจหนุ่ม ไปเถอะหลานชายบางทีเราอาจได้เห็นหน้ากันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มนตรีถอนใจเฮือกใหญ่ ลุงจ๋าพ่อเขาโกรธฉันมากฉันฝากพ่อด้วยนะลุงฉันลาลุงก่อนละถ้าหากกองปราบพิเศษได้รับคำสั่งให้เขาบุกเชิ้ตดำของลุงฉันจะวิ่งนำหน้าพาตำรวจเข้ามาให้ลุงและพ่อยิงฉันเสีย ก่อนที่เสือใบจะพูดว่าอะไรร้อยตำรวจโทมนตรีก็หมุนตัวกลับเดินไปจากที่นั่นผ่านที่ราบสูงและทุ่งหญ้ากลับไปยังแนวของเขา มนตรีตรงมายังกระโจมที่พักของผู้บังคับการพิเศษเขาแลเห็นหลวงปราบยืนสนทนากับผู้บังคับกองร้อยคนหนึ่งมนตรีเดินเข้าหาผู้บังคับการหยุดยืนชิดเท้าตรงยกมือวันทยาหัตถ์ ว่ายังไงมนตรีผมกำลังรอฟังข่าวอย่างร้อนรนทีเดียว หลวงปราบพูดโดยเร็วโบกมือให้เขาเอามือลงจากแก๊ปหมวกได้เสือใบและเสือดำไม่ยอมวางอาวุธตามคำขอร้องของเราครับผู้บังคับการขมวดคิ้วยนไม่สำเร็จครับผม หมายความว่าเชิ้ตดำจะสู้กับเราต่อไป แล้วท่านก็หันมาทางผู้บังคับกองร้อยไปเตรียมพร้อมเถอะคุณบอกผู้บังคับกองร้อยทั้งสองให้ทราบด้วยคืนนี้ผมจะเข้าตีไอ้ใบกับไอ้ดำและจะใช้ยุทธวิธีแนบเนียนที่สุดบาซูก้าและเครื่องยิงระเบิดของเราต้องทำงานอย่างหนักเราต้องใช้วิธีจับตายคือสังหารไอ้พวกเชิ้ตดำทุกคนผมไม่มีความปราณีจะให้พวกมันแล้ว พูดจบหลวงปราบก็ยิ้มให้ร้อยตำรวจโทมนตรี คุณคงหนักใจมากสินะมนตรีที่คุณต้องปราบพ่อของคุณ อัศวินแห่งกองปราบฝืนแสดงหน้าชื่นอกตรมมิได้ขอรับกระผมได้กราบเรียนให้ท่านผู้บังคับการทราบแล้วว่าหน้าที่ราชการของผมย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นขอรับ หลวงปราบยิ้มให้เขาแต่ผมรู้ดีว่าคุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกหลายอย่างหลายประการที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันผมเห็นใจคุณมากมนตรีคุณเป็นนายตำรวจที่รักเกียรติและวินัยอยากจะหาใครเปรียบเหมือนดีแล้วไปพักผ่อนเถอะเมื่อเชิ้ตดำยังทนงองอาจไม่ยอมวางอาวุธผมจะได้สั่งให้ตำรวจเข้าตีเป็นการใหญ่ในคืนนี้ แล้วตำรวจโทมนตรียกมือวันทยาหัตถ์แล้วเดินกลับไปยังหมวดของเขาคำชมเชยของผู้บังคับการทำให้เขาปลาบปลื้มใจท่านพูดเหมือนกับเสือใบที่ชมเชยเขา ตลอดเวลาของวันนี้กองปราบพิเศษและเชิ้ตดำไม่ได้ปะทะกันเลยทั้งสองฝ่ายยังคงตั้งมั่นคุมเชิงกันอยู่อย่างนั้นอย่างไรก็ตามในตอนเย็นหลัง 17 นาฬิกาล่วงแล้วสองขุนโจรได้เห็นฝ่ายตำรวจมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ ค่ำวันนี้เราต้องถูกโจมตีแน่เสือใบพูดกับเพื่อนร่วมชีวิตของเขาท่านผู้บังคับการคงเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ เสือดำก็ว่า ผมยังมองไม่เห็นว่าตำรวจจะเข้าโจมตีเราด้วยวิธีใดนอกจากใช้กำลังเข้าทุ่มเทยึดและทำลายที่มั่นเรา <laughs> ไรวัดหัวเราะ ท่านผู้บังคับการคงไม่โง่อย่างนั้นหรอกคุณการโจมตีเมื่อคืนนี้ตำรวจต้องเสียชีวิตมากมายเสียเปรียบเราทุกประการซึ่งท่านผู้บังคับการคงได้รับบทเรียนอันมีค่านี้แล้วอย่างไรเสียตำรวจต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่อาจใช้อาวุธหนักโจมตีเราก็ได้เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมพร้อมเพื่อรักษาแนวต้านทานของเราไว้ แล้วเสือใบก็พาเจ้าพ่อกาญจนบุรีออกตรวจที่มั่นของเขาบรรดาสมุนเชิ้ตดำประจำหน้าที่ในรังปืนอย่างพร้อมเพรียงทุกคนรักษาหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งขุนโจรทั้งสองทุกกรณีแม้กระทั่งเป็นคำสั่งให้ตะลุมบอน พอตะวันลับโลกเจ้าพนักงานกองปราบพิเศษก็เตรียมพร้อมจะเข้าโจมตีเชิ้ตดำเป็นการใหญ่